ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 18 เดือนตุลาคม พระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในยอห์นบทที่ 10 ข้อที่ 14 ถึงข้อที่ 15 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เราเป็นผู้เลี้ยงที่ดี เรารู้จักแกะของเรา และแกะของเราก็รู้จักเรา ดังที่พระบิดาทรงรู้จักเราและเรารู้จักพระบิดา และชีวิตของเราเราสละเพื่อแกะ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในอิสยาห์บทที่ 26 ข้อ 7 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า หนทางของคนชอบธรรมก็ราบเรียบ พระองค์ผู้เที่ยงธรรมทรงกระทำให้วิถีของคนชอบธรรมราบรื่น อาเมน และถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงดำเนินชีวิตในวันนี้อย่างไม่รีบเร่ง โดยจับตามองมาที่เรา เราจะเป็นหนทางข้างหน้าให้แก่เจ้า เมื่อเจ้าก้าวไปด้วยความไว้วางใจ ตลอดเส้นทางนี้ บางครั้งหนทางข้างหน้าเจ้าก็ดูเหมือนจะถูกปิด หากเจ้าให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่อุปสรรคหรือพยายามหาทางเดินอ้อมสิ่งที่กีดขวางเหล่านั้นเจ้าก็อาจจะเดินหลงออกไปจากทางได้ แต่แทนที่จะทำเช่นนั้น จงเพ่งมองมาที่เราซึ่งเป็นผู้เลี้ยงที่กำลังนำเจ้าไปตลอดหนทางชีวิต แล้วเจ้าจะสามารถเดินผ่านสิ่งกีดขวางเหล่านั้นไปได้ก่อนที่เจ้าจะรู้ตัวเสียอีก ลูกเอ๋ย นี่คือเคล็ดลับสู่ความสำเร็จในอาณาจักรของเรา แม้เจ้าจะยังต้องใส่ใจกับสิ่งต่างๆรอบตัว แต่จงให้ใจของเจ้าตระหนักถึงเราเป็นอันดับแรกอยู่เสมอ เมื่อใดที่หนทางข้างหน้า เต็มไปด้วยความยากลำบาก เจ้าสามารถวางใจในเราเป็นผู้พาเจ้าเดินผ่านหนทางอันยากลำบากนี้ไปได้ เมื่อเจ้าตระหนักได้ว่าเราสถิตอยู่ด้วยกับเจ้า เจ้าก็จะสามารถเผชิญกับวันนี้ได้ด้วยความมั่นใจ อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
ขอพระวิญญาณสถิตสัมผัสชีวิตของเรา ขอองค์พระเยซูคริสต์มาเจิมชีวิตของเรา ให้เราได้ก้าวไป จากพระสิริสู่พระสิริ ให้เรามีชีวิตใหม่ มีหัวใจอย่างพระ